สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ แปด นะครับผมวิ่งรูด ห้า กับ หก สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่ศูนย์สองแปดหนึ่งศูนย์ นะครับผม สำหรับ สี่สิบ จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สองแปด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ แปดหนึ่งศูนย์ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา สองแปดแปดสอง นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สาม ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่งแปดสอง มา แปดหนึ่งศูนย์ ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางจะมี สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สี่ วิ่งรูด สอง และก็ ศูนย์ สี่จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด สำหรับ สอง แล้วเพิ่ม สอง มี สอง หนึ่ง สอง สี่ สองห้า สองหก และก็สองเจ็ด สำหรับศูนย์นะครับผมมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีสี่สี่ สองสอง และก็ศูนย์ศูนย์ สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะเป็นเก้าหนึ่งห้านะครับผมกลับได้หกประตูนะครับผม หนึ่งเก้าห้า ห้าเก้าหนึ่งนะครับผม มีหกสี่สี่ แปดสี่เจ็ด ศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า และก็สี่สองศูนย์ แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่สี่นะครับผมวิ่งรูดสองกับศูนย์ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี สี่ สาม สี่ ห้า และก็ สี่ เจ็ด สำหรับสองนะครับผมมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สำหรับศูนย์นะครับผมมี ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สายเบิ้ล สี่ สี่ สอง สอง นะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่ง เก้า ห้า ชุดวินนะครับผม หก ประตู หก สี่ สี่ ศูนย์สองหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้า และก็ สี่สองศูนย์ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ